ฮายอาภาพรคนดวงเฮงถูกหวยหลายร้อยใบ อวดเลขในขันน้ำมนต์บอกตาดีได้ ทำเอาหลายๆคน อยากจะรู้ว่านักร้องลูกทุ่งสาวฮายอาภาพรนครสวรรค์ไปได้เลขเด็ดดังมาจากที่ไหนกัน เจ้าตัวถึงได้ถูกรางวัลลอตเตอรี่ บ่อยมากๆ และถูกครั้งละเป็นหลายร้อยใบ ได้เงินมาทีก็หลายแสนบาท ซึ่งงานนี้ฮายอาภาพรก็เลยเอาเลขเด็ด จากขันน้ำมนต์มาให้แฟนๆได้ดูกันเอง ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์คลิปขณะที่พระกำลังหยดเทียนลงใน ขัน ในอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งมีความยาวถึง สี่ นาทีกว่า พร้อมแคปชั่นว่าตาดีได้ ซึ่งหลังจากที่ฮายอาภาพร เอาใจคอหวยด้วยการโพสต์คลิปดังกล่าวไป ก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ถามว่า เห็นเลขอะไรในขันน้ำมนต์ ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้ามาตอบ เห็นเลข แปดหก หกแปด และ ศูนย์แปดหก งานนี้ใครจะได้โชคจากการส่องขันน้ำมนต์ของฮายอาภาพร กันบ้างต้องมาลุ้นกัน ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์